ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ก็พบกับช่อง Mommy Tee News นะคะที่มาอัปเดตข่าวให้กับทุกท่านฟังเป็นประจำเลย ช่วงนี้นะคะ เยียวยาเราชนะกำลังร้อนแรง มีเกณฑ์ใหม่ๆกฎเกณฑ์ใหม่ๆมาเยอะเลยนะคะ แล้วในวันนี้ก็มีเกณฑ์ใหม่มาอีกแล้วนะคะ เงินจากเราชนะห้ามไปรูดซื้อทองหรืออัญมณีนะคะ เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาฟังเนื้อหาข่าวกันเลยนะคะ ที่ประชุมครม.นะคะปรับปรุงการใช้สิทธิโครงการเราชนะ ชี้ห้ามใช้ซื้อทองคำเพชรพลอยเงินนาคเหตุไม่ใช่สินค้าจำเป็นนะคะ ซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานว่าผลการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ โดยความเห็นชอบของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เสนอให้คณะกรรมการพิจารณาการปรับปรุงรายละเอียด โครงการเราชนะนะคะในส่วนของขอบเขตผู้ประกอบการร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการ เพื่อให้ครอบคลุมผู้ประกอบการร้านค้าบริการที่มีลักษณะเดียวกันกับที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบ และร้านค้าในโครงการธงฟ้าราคาประหยัด พัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นนะคะ ที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถใช้จ่ายได้อยู่เดิมนะคะ โดยทั้งนี้นะคะผู้ประกอบการร้านค้านะคะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ก็คือ 1. เป็นผู้ประกอบการร้านธงฟ้าหรือ 2. เป็นผู้ประกอบการประเภทร้านค้าในโครงการคนละครึ่ง หรือเป็นผู้ประกอบการประเภทบริการสัญชาติไทยที่มีคุณสมบัติดังนี้คือ เป็นผู้ประกอบการประเภทใดประเภทหนึ่ง ซึ่งต้องเป็นผู้ประกอบการที่ไม่ใช่นิติบุคคล และเป็นผู้ประกอบการของกองทุนหมู่บ้านหรือกองทุนชุมชนนะคะ มีสถานประกอบการเป็นหลักแหล่งนะคะ หรือเป็นผู้ให้บริการรถที่ตรวจสอบได้เช่น3ล้อถีบนี้ได้นะคะ ไม่เป็นผู้ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการต่างๆของรัฐ ไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการต่างๆของรัฐบาลนะคะ และ 4 จะต้องเป็นผู้ประกอบการประเภทบริการด้านขนส่งที่เป็นสัญชาติไทยและไม่ใช่นิติบุคคลนะคะ ซึ่งร้านค้านะคะสามารถเข้าร่วมโครงการผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com ได้ตั้งแต่ 29 มกราคมถึง 31 มีนานะคะ ในด้านผู้ประกอบการประเภทบริการด้านขนส่งนะคะ ได้แก่รถไฟฟ้าในเขตเมือง รถไฟ รถโดยสารประจำทางเรือและเรือโดยสารนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนและเปิดใช้งานแอปพลิเคชันถุงเงินเพื่อใช้บริการได้นะคะ และนอกจากนี้นะคะวัตถุประสงค์ที่เขาประชุมในวันนี้หลักๆนะคะเพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการที่ช่วยเหลือภาระค่าครองชีพจึงเห็นควรกำหนดไม่ให้มีการใช้สิทธิตามโครงการเราชนะในการซื้อสินค้าอันไม่ใช่สินค้าจำเป็นเพื่อการดำรงชีพเพิ่มเติมได้แก่สินค้าประเภททองคำรวมถึงร้านค้าที่ขึ้นทะเบียนการขายทอดตลาดการค้าของเก่าประเภทเพชรพลอยทองนาคหรืออัญมณีนะคะเพราะเขามองว่ามันเป็นสินค้าที่ฟุ่มเฟือยมันไม่ใช่สินค้าที่จำเป็นคือเราไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะคะเขาต้องการให้เราใช้เพื่อดำรงชีพจริงๆนะเพราะฉะนั้นใครที่เล็งไว้นะคะในการจะซื้อทองซื้ออัญมณีซื้ออะไรต่างๆอันนี้ไม่ได้นะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ